สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับน้ำเช่นเคยค่ะ ในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นของคุณเนาะที่คุณคิดถึงนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณบ้างเนาะในตอนนี้นะคะ ที่คุณมาเจอคลิปนี้ ก่อนอื่นนะคะ น้ำต้องบอกก่อนว่าสามารถดูได้ทุกลัคนาราศีเลยนะคะ เพราะเป็นแรนดอมเนาะ ขอให้รับเอาแต่คำทำนายที่ดีกลับไปเนาะ ถ้าเกิดเรื่องราวสถานการณ์มันตรงนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงก็ถือว่าเข้ามาฟังนิทานสนุกๆนะคะ อย่าไปซีเรียสจริงจังเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ น้ำขอดูหน่อยว่าเขาคิดอะไรเนาะเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ ในเวลานี้ตอนนี้ เราจะไปเข้า topic เลยนะคะ แค่นี้พอนะคะ เขาคิดอะไรคะเกี่ยวกับเรื่องของคุณ The High Priestess นะคะ ว้าว เขาคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ซับซ้อนในสายตาเขามากๆนะคะ คุณดูแบบ มีแรงดึงดูดบางอย่างนะคะ ทำให้เขารู้สึกอยากเข้าหา คุณมีความลึกลับนะคะ มีเสน่ห์ เป็นความรู้สึกที่ตัวเขาอะค่ะ ไม่รู้เลยว่าทำไมเขาถึง รู้สึกต้องมนต์สะกดเหมือนหลงเสน่ห์คุณนะคะ คนคนนี้ The High Priestess ขึ้นมา เขาคิดว่าคุณนะคะแบบ ดูลึกลับ ควีนเหรียญนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ เขาคนนี้ของคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆนะคะ เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่โปรไฟล์หน้าตาดี ฐานะดีนะคะ แถมยังเป็นคนที่สุขุม แต่คุณอาจจะดูนิ่งๆกับเขาไปนะคะ เขาเลยไม่สามารถคาดเดาจิตใจของคุณได้ว่าคุณคิดอะไรอยู่นะคะ สี่เหรียญ reverse นะคะ เขาคิดว่าการที่คุณนิ่งกับเขาแบบนี้นะคะ คุณปล่อยเขาไปหรือยัง คุณยังมีเขาอยู่ในใจคุณบ้างไหมนะคะ อืม เขาคิดว่าคุณปล่อยความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้ อ่ะ ต่อนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาก็คิดนะคะ ว่ายังไงเขาก็จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่ดีนะคะ เพราะมันมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เขาวนกลับมานะคะ ถ้าเขาเคยเป็นคนที่เดินหันหลังจากไปเนี่ย เขาก็พร้อมจะวนกลับมา แต่ว่ามันเหมือนกับตัวเขาลังเลอะค่ะ ว่าคุณเนี่ยยังเก็บเขาไว้ในใจไหม ยังมีเขาอยู่หรือเปล่านะคะ อืม เขากลัวว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขานะคะ ถ้าเขากลับเข้ามา กลัวว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขาได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ แล้วตัวเขานะคะ คิดว่าเขาเหงาเหลือเกินตั้งแต่เขาแบบไม่มีคนในชีวิตนะคะ เขาเหงามากๆ ดูโดดเดี่ยวนะคะ ดูเหมือนกับ ว่างเปล่า เขาคิดอะไรอีก หืม เขาอยากสื่อสารติดต่อมานะคะ คนคนนี้เขาอยากพูดคุยกับคุณนะ สิบถ้วย <laughs> เขาคิดว่าคุณนะคะเป็นคนที่เขาอยากจะมีชีวิตร่วมกันนะคะ อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะเนี่ย มีลูก มีบ้านนะคะ แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันนะคะ คุณคือคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขมากๆอะค่ะ พอเขาไม่มีคุณเนี่ยเขาเหงาเลยนะคะ คนคนนี้ดูว่าง ดูว่างเปล่า ดูโดดเดี่ยว รู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งเดียวอะค่ะ ที่สามารถที่จะเติมเต็มเขาได้ ในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ อ่ะ น้ำวางทับไปดีกว่า อืม เขายังคงมีความรักให้คุณเสมอนะคะ King of Cup ออกมาเนาะ อืม เขาคิดว่านะคะ ตัวเขาเนี่ยรักคุณ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับอ่อนไหวอะค่ะ เขาเซนซิทีฟมากนะคะ ในเรื่องราวของคุณเนาะ อ่อนไหวไปหมดนะคะ และเขาก็คิดว่าคุณช่างเป็นคนที่แข็งแกร่งกล้าหาญนะคะ เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งจริงๆนะคะ เนี่ยเขายังรู้สึกว่าตัวเขาอะค่ะ จิตใจไม่เข้มแข็งเท่าคุณเลยนะ ตัวเขายังมีความเหงาความแบบอ้างว้าง แต่ตัวคุณดูเหมือนกับฉายแสงดูดีมากๆนะคะ ตั้งแต่ควีนเหรียญแล้ว แล้วก็ The High Priestess นะคะ ดูเข้าถึงยาก ดูลึกลับนะคะ ดูแบบสเตนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดูเก่งกว่าผู้ชายนะคะ ทำงานก็เก่งบุคลิกแบบแน่วแน่มั่นใจนะคะ เป็นคนที่เขาเหมือนกับสยบนะคะ คนคนนี้สยบแทบ มันเหมือนกับตัวเขาอะค่ะ ยอมคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าถ้าเกิดคุณให้โอกาสเขาเนาะ อืม แต่เขารู้ว่ายังไม่ถึงเวลานั้นนะคะ อืม โอเค ขออีกสองใบ The Devil นะคะ เขาไม่สามารถที่จะแบบลบลืมคุณได้เลยคนคนนี้นะคะ เหมือนถูกพันธนาการนะคะ ทั้ง The High Priestess ทั้ง The Devil นะคะ เหมือนต้องมนต์สะกดนะคะ เหมือนกับเป็นเชือกที่ผูกกันแล้วมันไม่สามารถที่จะหลุดออกจากกันได้ค่ะ ในหัวเขาเนี่ยมันเหมือนกับคิดถึงคุณตลอดนะคะ ด้วยความรัก ด้วยการที่เหมือนกับ อยากจะมีความสัมพันธ์นะคะ ที่จริงจังกับคุณ เขาคลั่งคุณอยู่นะคะ คนคนนี้ <laughs> ดูคลั่งไคล้นะคะ ดูต้องมนต์สะกด ดูหลงไหล ในแรงดึงดูดประหลาดนี้นะคะ ใบสุดท้าย ตัวเขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้เลยในตอนนี้นะคะ ถ้าเห็นเขาเงียบๆเนี่ย คือเขาตัดสินใจไม่ได้นะคะ อยู่ในความคิดมากสับสน อืม เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะทำยังไงดีกับเรื่องราวของคุณเนาะ ก็จะประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ ในตอนนี้ ทีนี้นะคะ น้ำขอดูไพ่ข้อความหน่อย อืม เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนจะไพ่ข้อความขอดู The Romance ก่อนเลยนะคะ ไกด์ไลน์ความสัมพันธ์นี้ให้หน่อยค่ะ มันจะเป็นยังไงต่อไป ใช้สามใบพอเนาะ soulmate นะคะ ถึงแบบมี Devil ขึ้นมาเพราะว่าตัวเขาอะค่ะ เอาคุณออกจากหัวเขาไม่ได้เลยนะคะ รู้สึกเหมือนกับ ถูกฉุดรั้งไว้ด้วยความเสน่หาจากคุณนะคะ ราวกับ <laughs> เออ มันเป็นอารมณ์ของคนที่เป็น soulmate กันนะ ส่วนหนึ่งนะคะ และในเวลาเนี้ยเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเงินอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าเขาเงียบๆไปเนาะ เขาอาจจะไปจัดการกับชีวิตของเขาอยู่นะคะ หรือว่าตัวคุณเนาะ หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อน จัดการปัญหาของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาก็มายังไงเขาก็เป็นคู่ของคุณเนาะ โอเค attraction นะคะ ด้วยแรงดึงดูดที่ดี มีความสุขให้มากๆนะคะ รักตัวเองแล้วก็ชื่นชมกับสิ่งที่อยู่รอบข้าง ขอบคุณทุกสิ่งนะคะ ที่คุณได้รับมา และกฎที่ดีเนี่ย แรงดึงดูดที่ดีจะดึงดูดเรื่องราวความรักที่แสนโรแมนติกนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ อืม อาจจะเป็นคนที่มีความคิดความเชื่อที่แบบแตกต่างกันมากๆด้วยนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ ทีนี้นะคะ ขอ Angel ก่อน Angel จะว่ายังไง Get more information ก็คือการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องราวที่คุณสนใจเนาะ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเขาคนนี้ก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจไปก่อนที่เรายังไม่รู้ความจริงเนาะ อืม ท่านบอกให้ลองหาข้อมูลก่อน แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ อย่าเพิ่งหยุดความสัมพันธ์นี้นะคะ โอ้โห มีการเชียร์ว่าให้ไปต่อนะคะ อ่ะ มันจะมีการให้อภัยกันอย่างแน่นอนนะคะ จะมีการกลับมาให้อภัยกันถึงเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขา โอเค ทีนี้เนาะ น้ำขอดูไพ่ข้อความหน่อยนะคะ ถ้าเกิดเขาพูดอะไรกับคุณได้นะคะ จะพูดอะไรคะ คนคนนี้ อืม Don't go นะคะ อย่าไป รอยยิ้มส่วนใหญ่ของฉันมันเกิดขึ้นก็เพราะคุณ คุณไม่เคยเป็นตัวเลือกของฉัน โอเค ทีนี้ อีกอันหนึ่ง soulmate ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ย้ำกันเข้าไปนะว่าคุณกับเขาเนี่ยแหละคือคู่กันนะคะ ความรู้สึกของเขาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน No bad feeling นะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยมีความรู้สึกนะคะ ที่ไม่ดีต่อคุณเลย I still watch from เขาบอกว่าเขาจะเฝ้ามองคุณนะคะ จากที่ไกลๆ อืม อาจจะอยู่ไกลกันเนาะ เขาไม่ต้องการนะคะที่จะเห็นคุณเศร้า ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เขาแคร์คุณมากๆ โอเค อีกข้อความหนึ่งค่ะ I love you นะคะ เขาบอกว่าเขารักคุณนะ อืม โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูไพ่เพลงเนาะ ขอคำแนะนำนะคะ ให้กับคนที่มาเจอแรนดอมนี้หน่อย ในความสัมพันธ์ของคุณเนาะ <laughs> อย่าทำร้ายนะคะ ความรู้สึกของใครนะ ทำบุญนะคะ ในช่วงนี้อาจจะเสริมดวงนะคะ ในเรื่องของความรัก เรื่องของชีวิตของเราด้วยนะ โอเค ใบสุดท้ายนะคะ รอสัญญาณค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ใต้สำรับเห็นไหมกฎของแรงดึงดูดนะคะ มันจะนำพาซึ่งความรักดีๆมาสู่คุณประมาณนั้นนะคะ โอเค ขอเพลงนะคะ ขอเพลง <laughs> โอเค ทีนี้นะคะ ไปดูไพ่เพลงกันนิดนึงนะคะ ขอเพลงสากลก่อนเลยเนาะ ถ้าเขาบอกอะไรคุณผ่านเพลงสากลได้นะคะ เขาจะบอกผ่านเพลงไหน โอเค ผ่านเพลงไหน เพลงนายนะคะ ของวงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆลองเซิร์ชฟังเนาะ อาจจะฟังในฉบับแปลไทยก็ได้นะคะ ความหมายเขาลึกซึ้งมากๆเลยนะ โอเค ทีนี้นะคะ ขอเพลงไทยด้วยนะคะ <laughs> เพลงไทย เขาจะบอกผ่านเพลงไหน ฟึบหลงรักนะคะ ของวงนี้เลยนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อืม ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆสำหรับการรับชมเนาะ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักนะคะ และถ้ารักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด ซับสไครบ์ ให้น้ำด้วยเนาะ วันนี้ก็บ๊ายบาย